สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ พบกันในวันจันทร์นี้เป็นคลิปที่2นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ คลิปที่2เราจะมาพบกันอีกก็คือเป็นเสื้อผ้าคามตัดมาใหม่วันนี้เลยนะคะ จะมายกให้ท่านสุดๆเลยนะคะ สินค้าของเราทุกอย่างมีจริงพร้อมขายมา เราก็จะมารีวิวให้พ่อแม่พี่น้องแบบนี้นะคะ หากท่านอยากได้สินค้าอะไรก็ทักทายมานะคะ ทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขายพร้อมส่งให้ถึงหน้าบ้าน แล้วก็ให้ท่านดูดีๆนะคะ ว่าท่านชอบแบบไหนก็พูดคุยกันได้นะคะ ทุกอย่างเราพูดคุยกันนะคะ อย่างเช่นผ้าพันคอเล็กตัวนี้นะคะ เป็นผ้าคามแท้สีตะกอวรดามีขายนะคะผืนละ220 บาท เท่านั้นจริงๆผ้าตัวนี้ต้องขาย299 หรือ350เนาะแต่วรดาขายพออยู่ได้นะคะ290 มาขายแค่220 บาทนะคะ ท่านใดสนใจอยู่ในคลิปวิดีโอมาเลยนะคะขอให้ท่านจำ EP หรือแคปมา ถ้าท่านจำอย่างบางทีแม่ๆนะคะ ท่านแคปไม่ทันนะคะ ให้ท่านจดไว้ EP เท่าไหร่ number อะไรนะคะวรดาจะทวนเข้าไปดูให้นะคะข้อสำคัญต้อง EP และ number นะคะวรดาก็จะกลับเข้าไปดูให้ท่านได้นะคะ อย่างเช่นคลิปนี้วันนี้เป็นผ้าคามแท้ตัดมาใหม่วันนี้ยังไม่ติดราคาเลยนะคะ ช่างเพิ่งมาส่งเพราะท่านรีบเกี่ยวข้าว แล้วท่านก็อยากได้เงินไปเกี่ยวข้าวด้วยเนาะเราก็จะขายสินค้าลดลดลดละเพื่อเอาเงินให้ท่านนะคะ เพราะว่าเราก็อาศัยกันเนาะท่านตัดให้เราเราก็จะมาขาย มาสตาร์ท ผืนนี้นะคะ อันนี้เป็นผ้าดักแด้ชีกวางเลยนะคะ ท่านดูเนื้องามมาก อันนี้อก 42 นะคะ จริงๆ ตัวนี้ต้องขายอยู่ 1,500 หรือ 1,300 นะคะ แต่วรดาขอจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ ทุกอย่างบางทีเราลดได้เราก็ลด 1,000 บาทนะคะ ตัวนี้ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะวรดาให้ท่าน 1,000 บาทนะคะ อก 42 นะคะ ขอย้ำคืนไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้นะคะ คืนไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ ถ้าท่านใส่ไม่ได้ก็ไปให้ช่างขยับออกนิดหน่อยได้ เพราะเราเหลือผ้าไว้เยอะมากนะคะ เราก็สตาร์ทให้ท่านนะคะ ตัวนี้ 1,000 บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ เป็นผ้าดักแด้เนื้อดีใส่สบายงามนะคะ 1,000 บาทนะคะ จัดโปรมันๆไปเลยนะคะ มาอีกนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็เพิ่งตัดมาอก 42 นะคะ เป็นผ้าคามสี่ตะกอเนื้อนิ่มลายลูกแก้วของวรดา อัดกาวอย่างดีเป็นซิปด้านหลังเห็นไหมคะ สวยงามซิปด้านหลัง อัดกาวอย่างดีด้วยช่างฝีมือนะคะ ด้วยช่างฝีมือผู้ชำนาญงานนะคะ เห็นไหมคะ อัดกาวอย่างดี ช่างของเรามีคุณภาพที่ตัดมาขายตลอดนะคะ ก็คือช่างที่เคยตัดอยู่แล้วนะคะวรดายกให้ท่านนะคะ ตัวนี้พิเศษ 1,200 บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ วันนี้เรามาเลยนะคะ สินค้าสวยสีเขียวตองอ่อนงามมาก แล้วก็แบ่งปันให้ท่านนะคะ 1,200 บาทอก 42 นะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ผ้าของเราเนื้อดีนะคะ มีคุณภาพท่านดูน้ำหนักผ้าแน่นตึกเลยนะคะวรดาไม่ได้เอาผ้าตกค้างมาขายนะคะ ไม่ได้เอาผ้าเก่ามาตัดเป็นผ้าใหม่ ๆ เลย ผ้าของวรดาถึงวรดาจะร้านเล็กแต่สินค้าของวรดามีคุณภาพตลอด เพราะไม่เอาผ้าตกค้างมาตัดนะคะวรดาจะซื้อมาขายไปสินค้าใหม่ตลอดนะคะ โอเค ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนี่ค่ะ สวยดูนะคะดูลักษณะใส่แขนดูลักษณะตัดสวยงามมากอก 42เนี่ยเห็นไหมคะการเข้าซิปเข้าอะไรสวยงามมากเราก็ให้ท่านนะคะพิเศษ 1,200 บาทนะคะ ตัดมาแล้วจะขายยกแบบนี้เลยนะคะ เบาๆไปเลยท่านใดอยากได้สำเร็จรูปอก 42 ก็คือใหญ่กว่าบรดานิดนึงนะคะ มาเลยค่ะ เราให้ท่านเพียง 1,200 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าคามสีตะกอลายลูกแก้วเนื้อนิ่มนะคะ ผ้าของเราไม่ใช่จะตัดได้ทุกผืนนะคะ บางผืนผ้าสั้นก็ตัดไม่ได้ เราต้องเลือกผ้าผืนที่ยาวนะคะ เราต้องเลือกด้วยนะคะ โอเค มาอีกนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็น number ที่ 4 ตัวที่ 4 นะคะ สวยไหมคะ เห็นไหมคะ สีขาวตัดงามมากนะคะ อันนี้อก 44 นะคะ อก 44 ดูงานดูความละเอียดนะคะทำแบบงานปานีตเลยนะคะนี่ค่ะ ท่านดูเลยนะคะ ดูเชิงดูลายของเขาสวยวรดาก็ให้ท่านเลยนะคะ 1,200 บาทเช่นกัน อันนี้อก 44 นะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ผ้าทุกอย่างมีจริงพร้อมขายเสื้อทุกตัวยินดีที่จะขายนะคะ สินค้าของเราโอเค ทุกผืนทุกอันนะคะ มาเลยค่ะ 1,200 บาทนะคะ แล้วมาอีกตัวนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องตัวนี้ 46 นะคะ ตัวนี้ 46 ไม่ใช่ 44 อันนี้ 46 นะคะ ใหญ่พิเศษนะคะ ใหญ่พิเศษนะคะ เราตัดมาเพื่อสำหรับคนอยากใส่ตัวใหญ่นี่ค่ะ งามมากนะคะ เรามาเลยนะคะ เรามาวางผ้าแบบสวยงาม อันนี้ก็ให้ท่านนะคะ 1,200 บาทอก 46 นะคะ ตัวนี้ใหญ่พิเศษต้องใช้ผ้ายาวพิเศษนะคะ ผ้ายาวพิเศษใหญ่พิเศษถึงจะได้นะคะ แบบนี้เราก็มาแบ่งปันให้ท่านนะคะ ในราคาพิเศษนะคะ 1,200 บาทเช่นกันนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ เรายังแบ่งปันท่านสุดๆอยู่นะคะ ในราคามิตรภาพ 1,200 บาทนะคะ แล้วเรายังมีเสื้อคลุมตัวนี้นะคะ ยังเหลืออก 42 นะคะ ตัวนี้อก 42 เราก็มาแบ่งปันให้ท่านนะคะ ถ้าจริงๆ ราคานี้ต้อง 1,800 แล้วก็ให้ท่านนะคะ 1,200 บาทนะคะ วันนี้เรามีจริงพร้อมขายเราวันนี้เรามีแท้แน่นอน พร้อมแบ่งปันให้ท่านสุดๆ เป็นผ้าคามสกลนคร อันนี้เป็นคอจีนนะคะ เป็นคอจีนนะคะ ใส่ง่ายๆเบาๆ เห็นไหมคะ ใส่ง่ายๆเบาๆนะคะ ใส่สวยๆ ใส่เบาๆ ใส่สบายๆนะคะ อก 42 นะคะ ใส่ง่ายๆนะคะ ในราคา 1,200 บาทลดให้ท่านอยู่แล้วนะคะ มาอีกตัวนี้นะคะ ตัวนี้ผ้าอันเดียวกันนะคะ แต่สีเหมือนกันเลย แต่เราตัดคนละอก อันนี้อก 46 นะคะ ไม่ใช่ค่ะ อก 42 อันนี้ 44 นะคะ อันนี้อก 44 เราก็มาแบ่งปันท่านราคาเดียวกันนะคะ 1,200 บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลย ผ้าของเราทุกอย่างมีจริงพร้อมขายของของเราทุกอย่างยินดีที่จะขายนะคะ เราไม่ได้เอามาโชว์ว่างๆนะคะ เราพร้อมที่จะขาย ท่านใดอยากได้ท่านใดสนใจจริง ๆ ก็พูดคุยกันนะคะ มี FC บางคนนะคะ พูดมาทักมา พอเราพูดไปส่งผ้าให้ดูให้เราถ่ายรูปให้ดู แล้วก็เงียบไปอันนั้นก็ไม่ happy เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเราก็มีเวลาเราก็ใส่ใจท่านท่านก็ใส่ใจเราด้วยนะคะ เราก็อยากดูแลท่านนะคะ ขอให้ท่านให้คำตอบเราด้วย ถ้าท่านยังไม่ชอบไม่รับก็ไม่เป็นไรท่านตอบแค่ยังไม่ชอบ แค่นั้นแม่ค้าก็ภูมิใจแล้วนะคะ อันนี้อก 44 นะคะ พิเศษไปแล้วนะคะ 1,200 บาท กินเหมือนกันนะคะ แต่ตัวนี้จะเป็นอก 40 นะคะ อันนี้เห็นไหมคะ ถ้าตัวน้อยเราก็จะเอาผ้าสั้นนะคะ มาตัดเห็นไหมคะอก 40 แล้วก็ขายให้ท่านเหมือนกันนะคะ ราคาพิเศษ 1,200 บาทนะคะ อันนี้อก 40 นะคะ หรือท่านใดอยากได้แบบว่าเป็นทรงตรงลงไปก็มีนะคะ มีค่ะ แต่วรดาก็ตัดไปเรื่อยๆเนาะช่วงนี้กำลังส่งผ้าให้ท่านอีก แล้วก็ท่านก็เร่งเกี่ยวข้าวเนาะโอเคไหมคะ ตัวนี้เราก็แบ่งปันท่าน 1,200 บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ทักมาทักมาทักมา ทักมาเลยนะคะ สินค้าของเราทุกอย่างมีจริงพร้อมขายนะคะ เพื่อท่านอยากได้สินค้าสวยๆนะคะวรดาก็ยังจะมายกให้ท่านอีกนะคะ คือแบบนี้แหละค่ะวรดาก็จะยกให้ท่านอีกนะคะ ให้ท่านพิเศษไปเลยนะคะ ท่านใดอยากได้ไปคลิปวรดาลงวิดีโอไปแล้วนะคะ คลิปต่างๆก็มีนะคะ แน่นอนท่านใดอยากได้ก็โอเคนะคะ วันนี้ขอให้ท่านดู EP ถอยหลังไปแล้วก็ดูไปเรื่อยๆนะคะ ท่านอยากได้อะไรก็ทักมานะคะวรดาก็ขอบคุณทุกท่านที่เมตตาขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนเข้ามาซื้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้วรดาผ้าครามตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ วันเสาร์หน้าวรดาก็มีงานแต่งงานของลูกสาวนะคะ ก็อาจจะยุ่งหน่อยก็ท่านอยากได้อะไรก็ทักมานะคะวรดาก็จะตอบให้ท่านโอเคนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขาย ทุกอย่างเราพร้อมลดให้ท่านตลอดอยู่แล้วนะคะ ท่านอยากได้สินค้าอะไรก็ทักทายมานะคะวรดาก็ลดให้ท่านตลอดอยู่แล้วนะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนทุกคนที่ให้กำลังใจวรดา และอุดหนุนมาตลอดก็กราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะ